สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมเสื้อกีฬาทุกชนิดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครอยากได้งานเสื้อสวยๆสีม่วงนะคะ ลองติดตามกันได้เลยค่ะ ลายเสื้อสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีม่วงทองนะคะ ดูเป็นไอเดียกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานด้านหน้ากันนะคะ สำหรับงานวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นงานคอวีค่ะ แต่ว่าเล่นคอวี2ชั้นนะคะ ชั้นบนมี2ชั้น ชั้นบนนะคะจะเป็นสีทองค่ะ สีทองวิ้งวิ้งเลย แล้วก็ส่วนปกด้านล่างนะคะ จะเล่นเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วงที่เป็นโทนเดียวกับตัวเสื้อเลยค่ะให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลัง คอเสื้อสวยมากนะคะ ใครที่ชอบดีไซน์พิเศษนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ ชอบสไตล์ไหนนะคะ ทักมาคุยกันได้นะคะ ต่อมาค่ะลายเสื้อนะคะ เล่นสีม่วงทั้งหมดค่ะ แต่ว่าจะมีม่วงเข้มม่วงอ่อนม่วงหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผสมกันได้เลย เป็นลายเสื้อของทางร้านเองค่ะ ลูกค้าเลือกลายเสื้อได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ค่ะ เหมือนกับทีนี้นะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าตัวเสื้อที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นสีม่วงค่ะ ลูกค้าบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นสีส้มได้ไหมได้นะคะ เพราะว่างานที่ผลิตให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ จะเป็นงานผลิตใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถเลือกแบบดีไซน์แบบเลือกสีได้ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมานะคะเด่นๆเลยก็คือตรงตำแหน่งตั้งแต่คอเสื้อลงมาที่ไหล่นะคะ คอเสื้อบ่าไหล่แล้วก็ยาวลงมาถึงแขนนะคะ ก็จะเล่นลวดลายนะคะ เป็นมิตินะคะ เป็นสีทองค่ะ ทองเดียวกับคอเสื้อเลยนะคะ ก็จะทำให้งานเสื้อดูเด่นมาก แล้วก็คุมโทนค่ะ เป็นโทนสีม่วงทองไปเลย สีสวยมากนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นงานโลโก้ค่ะ มีโลโก้ของโรงเรียนอยู่นะคะ โลโก้โรงเรียนบ้านคลองตะโหนดนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์นักกีฬานะคะ และก็จะมีสปอนเซอร์ใจดีน่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือเป็นโค้ชหรือเป็นผอ.แน่ๆเลยนะคะ ที่เป็นชื่ออยู่ด้านหน้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือตำแหน่งงานด้านหลังนะคะ ด้านหลังลูกค้าเลือกเด่นๆเลยก็คือเด่นที่สีทองค่ะ ที่เป็นโทนของ โทนเสื้อทั้งตัวที่คุมโทนเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์นักเตะกับชื่อทีมค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คืองานของกางเกงนั่นเองสำหรับกางเกงนะคะ จะเป็นสีเดียวกันเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีเล่นขอบเล่นลายเล่นโลโก้ ใส่เบอร์ใส่ชื่อใส่นักเตะนะคะ ได้ทั้งหมดเลยลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ สามารถจัดเต็มได้เลยค่ะ เวลาใส่ชุดร่วมกันแล้วนะคะ งานจริงก็จะสวยมากๆเลย เพราะว่าสีม่วงนะคะ ก็จะ เด่นมากๆ คือเขาไม่ใช่ม่วงแปดนะคะ เขาจะเป็นม่วงแบบม่วงเท่ม่วงสุภาพหน่อยนะคะ อันนี้ค่ะแบบเซตเต็มตัวก็จะเห็นเต็มตัวแบบนี้เลย ด้านข้างลำตัวนะคะ จะมีกราฟิกเพิ่มเติมค่ะ ที่ตำแหน่งด้านข้างตัวนะคะ ก็จะทำให้ตอนวิ่งนะคะ ก็จะมีลวดลายเพิ่มเติมเข้ามา เห็นแน่นอนค่ะ ม่วงทองสีสวยมากนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้เลยนะคะ น่าจะจัดส่งเป็น รถทัวร์ น่าจะไปรถทัวร์นะคะ รถทัวร์หรือรถตู้เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจ ก็ขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ แล้วก็ ขอให้เล่นบอลเล่นกีฬานะคะ ทุกชนิดเลยค่ะ แฮปปี้มากๆค่ะ เล่นเพื่อมิตรภาพดีๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ